ส่งสูงส่งไกลไม่มีสะดุดครับปั๊มหอยโข่งหนึ่งนิ้วสองแรงทรงอิตาลีตอบโจทย์ทุกงานน้ำ ประสิทธิภาพแรงครบทุกฟังก์ชันที่คุณต้องการครับสั่งเลยวันนี้ แนะนำเลยครับท่านครับปั๊มหอยโข่งนะครับหนึ่งนิ้วสองแรงนะครับทรงอิตาลีพร้อมพลังที่คุณวางใจครับ มีคุณสมบัติเด่นก็คือมอเตอร์ทรงพลังกำลังสองแรง หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ มอบประสิทธิภาพเต็มที่นะครับแรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปดจุดห้า แอมป์นะครับรองรับการใช้งานทั่วไปได้สะดวกครับความเร็วรอบสูง สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีเพิ่มความต่อเนื่องในการทำงาน ปริมาณน้ำสูงสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตรต่อนาทีครับผม การส่งน้ำเหนือกว่านะครับส่งน้ำสูงสุด สี่สิบห้า เมตรส่งระยะไกลทะลุไกลถึง แปดร้อย เมตรนะครับความสามารถในการดูดลึก ลึกสุด แปดถึงเก้า เมตรครับท่านครับ <coughs> เหมาะสำหรับงานที่ต้องการแรงและก็ระยะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในฟาร์ม สวนขนาดใหญ่หรือระบบรดน้ำคุณจะได้ทั้งปริมาณและแรงส่งที่ไม่ทำให้ผิดหวัง เหตุผลที่ว่า คุณจำเป็นที่จะต้องมีตัวนี้ก็เพราะว่าหนึ่งแรงส่งสูง ส่งสูงส่งไกลต้องการพลังจริงนะครับปั๊มหอยโข่งทรงอิตาลีตัวนี้ครับพร้อม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในงานของคุณสมบูรณ์แบบทุกการใช้งานกันเลยทีเดียว สั่งซื้อเลยวันนี้ครับพร้อมบริการจัดส่ง ทั่วประเทศนะครับคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว